ใช่ ตรงนี้จะเป็น
คว้านข้างใน
เส้นเลือดใหญ่อยู่สามเส้นนะ ถ้าสมมุติว่าเราคว้านไม่สะอาดนะ เชื้อโรคเข้าไป มันจะเข้าสู่กระแสเลือดได้รวดเร็วค่ะ
อืม คนอื่นดีดอะดีดอะจะเดินแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ่าเช็ดได้เลย
อืม
พอมันใกล้จะหลุดนะคะประมาณสัปดาห์ที่สองที่สามมันจะมีเลือดซึมได้ไม่ต้องตกใจนะ
อืม
โอเค เรียบร้อย ต่อไปอวัยวะเพศนะ อ่าเป็นผู้ชายผู้ชายสำลีก้อนใหญ่นะอ่า
ก้อนใหญ่
ตรงนี้เป็นอวัยวะเพศสามารถใช้น้ำก๊อกธรรมดาได้
ครับ
ค่ะโอเค อันดับแรกนะคะ เช็ดที่ตัวของตัวจุจูของน้องเขานะ
ครับ
เช็ดขอจับหน่อยได้ไหม จะได้สะอาดเนาะ แล้วก็เช็ดที่ตัวของน้องเขานะ แล้วก็ลูดปลายค่ะ
อ่ะป๊าป๊าดูนะ
ลูดปลายนิดนึง ลูดปลาย
อืม
เท่าที่ได้ เช็ด และ
อ่า
ต่อไปนะคะ
ดึงลงแค่นิดเดียวใช่ไหม
นิดเดียวค่ะแล้วก็เช็ด
เดียว มันยังหุ้มอยู่
เช็ดตรงเนี้ยค่ะ ระหว่างรอยต่อ ตรงเนี้ยอึชอบไปติดเยอะ อาจจะมาเก็บรายละเอียดกัน
อืม
เช็ดบนลงล่างเรียบร้อย ก็เช็ดตรงนี้ค่ะอึชอบไปติดเหมือนกัน
ครับ
น้อยก้อนสุดท้ายเช็ด เช็ดเอ่อรูก้นเขานะคะ
คน
จากบนลงล่าง จุ๊บเรียบร้อยครั้งเดียวจบอ่าแต่พอเราอะเช็ดไปให้ให้เขาก่อนนะคะ
เออ
ตอนที่เรารูดไม้พอเขาอายุสามขวบแล้ว
ครับ
เขาเริ่มจะรู้ความละคอยสอนเขาว่าตอนอาบน้ำนะคะ ให้หนูรูดปลายทำความสะอาดตรงปลายนะ
สามขวบเหรอคะ
อืม
ใช่สามขวบเขาจะเริ่มรู้ความละ ค่อยสอนเขา
โอเค
ตอนนี้เราช่วยเขาก่อน มันจะได้ไม่หมักหมมนะคะคุณแม่ แล้วก็ติดแพมเพิร์สนะคะ ใส่อย่างนี้แล้วก็ติดได้เลย
ไม่ต้องจัดทรงใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราจะพับทีหลัง
ค่อยพับลง
ไม่หมายถึงตรงนั้นน้องอะหรือว่าไม่ยัง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องค่ะ
ไม่
แล้วเราก็พับลงแบบนี้นะคะถ้าสมมติว่าเราปิดนี้
ครับ
มันจะไม่ระบายอากาศตรงสะดือ
อับ
แล้วก็ตรงนี้เวลามันแห้งมันแข็งมันจะกด
อ๋อ ทิม
บาดน้อง
ตรงนี้อ่าใช่ มันจะทิ่ม
อ๋อ
แล้วตรงนี้มันก็จะยิ่งไปทับอีกกระมัดไว้ใส่เสื้อผ้ากัน ถ้าสมมุติว่ามีโลชั่นทาโลชั่นได้เลยนะคะ เด็กสามารถทาโลชั่นได้แล้วนะ
อู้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 
ก็เลือกยี่ห้อดีๆ เป็น
คางเขาโดนอะไรคะ
ผื่นค่ะคุณแม่
ผื่นนี่เป็นเพราะแพ้น้ำยาหรือว่าเป็นที่นมแม่เมื่อกี้
อ๋อ เป็นที่ตัวเขาเองค่ะ
อืม
ช่วงแรกเด็กเด็กทารกแรกเกิดเขาจะ
บอกบาง
เออใช่ แล้วผิวเขาอะกำลังปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมใหม่ ข้างนอกนะ ใช่
อืม
ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ คุณแม่เขาจะเริ่มหาย หรือคุณแม่จะอาจจะลองเปลี่ยนเปลี่ยนแชมแชมพูเป็นพวกอิเซล่าหรือว่าอิสลีนก็ได้
อ๋อ ยูสลีนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่พวกพวกดีนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องเริ่มใช้หลังสามเดือนขึ้นไป
อืม อ๋อ
ใช่
อ๋อจะเตรียมไว้เยอะเลยดีพี่
แต่ใช้ได้
ดีนี่เราไม่ได้เตรียมอาบน้ำลูก
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อ
โอเคอะเรียบร้อยแล้วจะห่อตัวกันนะคะ
ได้
อ่ะป๊าป๊าดูต่อ
ฉี่ ฉี่ด้วย
มีแอบฉี่
ไม่ได้ฉี่ใส่แพมเพิร์สนะ
แอบฉี่ไว้ด้วย
แล้วก็ห่อตัวนะคะ
นี่ป๊าป๊าดูวิธีพาดนี่
เออพี่เขาดูแลง่ายอะทำง่ายจัง
ดูดิ
นุกกลัวแบบ
กลัวใช่ไหมคะ
กลัวหลุดมือมาก
แล้วดูคอเลยโอ้ย
เออ งง
นะคะ แล้วก็ห่อตัวนะคะ พับมุมใดมุมหนึ่งลงมานะคะ แล้วก็เอาไหล่เขาตรงกับเส้นตรงนะคะ
ครับ
จับเขาวางลง ชุบอืมห่อตัวกันนะคะห่อตัว มือนี้ไว้ข้างลำตัวนะคะอึ๊บอย่าลืมจับตรงนี้ไว้แล้วจับใช้ผ้านี้ตวัดจะทำให้กระชับเรียบร้อยค่ะเอาหวีผมกันนะคะ วันนี้เอาทรงอะไรดีเอาทรงเหมือนป้าป้าไหมอ่ะป้าป้าทรงป้าป้าดีกว่าทรงป้าป้า
เอ้ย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 มองหน้ามองหน้า
สบาย
เอาทรงป้าป้าดีกว่า
หวีแบบนี้เราซื้อมาแล้วใช่ไหม
มีแล้วมีแล้ว
เรียบร้อยค่ะเสร็จแล้ว
โอเค
เรียบร้อยค่ะคุณแม่
เตรียมหลับ
ดูพรุ่งนี้นุกน่าจะ
พรุ่งนี้ป๊าป๊าอาบเลยมามามิน่าจะเจ็บแผลนะคะ
คืนนี้น่าจะแบบชุลมุนอะ
ชุลมุน
เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยจะหลับจะหลับจะหลับ